ขอกล่าวคำทักทายครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทุกท่านด้วยความรักฉันเขียนบทความนี้จากแรงกระตุ้นจากตัวตนที่สูงกว่าของฉัน และคนใกล้ชิด ซึ่งมันมีความสำคัญต่อกระบวนการเติบโตทางจิตวิญญาณ มันสำคัญมาก ที่เพื่อนๆควรจะรับฟัง และควรฟังให้จบเนื้อหานี้มีชื่อว่าการเคารพ เส้นทางจิตวิญญาณ การไม่แทรกแซง soul plan และเส้นไทม์ไลน์ของชีวิตผู้อื่น เพื่อนๆที่รักเราไม่มีสิทธิ์ และไม่ควรที่จะกำหนดเส้นทางชีวิตของใคร เพราะชีวิตเป็นของเขาและเสรีภาพในการเลือกหรือ FreeWill คือสิทธิ์อันบริสุทธิ์ ที่จิตวิญญาณทุกดวงสมควรได้รับการที่เราพยายามเข้าไปกำหนดเส้นทางชีวิตของผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยความหวังดีหรือเจตนาใดก็ตามเป็นการแทรกแซง soul plan ของเขา ซึ่งเป็นแผนการที่จิตวิญญาณได้ออกแบบกำหนดไว้ ก่อนการเกิดเพื่อการเรียนรู้การเติบโต และการพัฒนาตามเป้าหมาย ที่ลึกซึ้งที่สุดของชีวิต การแทรกแซงนี้ไม่เพียงขัดขวางเส้นทางที่เขาควรจะได้เรียนรู้และเติบโต แต่ยังส่งผลต่อไทม์ไลน์ของชีวิตเขาซึ่งอาจทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงในระดับจิตวิญญาณ ทั้งในชีวิตปัจจุบันและชีวิตต่อไป การเปลี่ยนแปลงเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ โดยธรรมชาติอาจทำให้เขาไม่ได้เผชิญบทเรียนสำคัญ ที่จำเป็นต่อการพัฒนาอาจก่อให้เกิดความสับสนความทุกข์ หรือความไม่สมดุลทั้งในตัวเขาและผู้คนที่เกี่ยวข้อง การเคารพใน soul plan และไทม์ไลน์ของแต่ละคนจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันคือการแสดงออกถึงความเคารพในเจตจำนงแห่งจิตวิญญาณ เราอาจสนับสนุนหรืออยู่เคียงข้างเขาในยามจำเป็น แต่การปล่อยให้เขาได้เลือกและเผชิญหน้ากับเส้นทางของตัวเอง คือการเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่แท้จริงได้เติบโตในจิตวิญญาณ และค้นพบความหมายที่เขาถูกกำหนดมาเพื่อค้นหาการแทรกแซงในสิ่งที่ถูกกำหนดไว้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว อาจทำให้ไม่เพียงชีวิตของเขา แต่ทั้งระบบจักรวาลที่สัมพันธ์กันเสียสมดุลลง ในแบบที่เราไม่อาจคาดเดาได้ และความรับผิดชอบของเรากับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ประสบการณ์ตรงครั้งหนึ่งฉัน และคนใกล้ชิดกับการเข้าแทรกแซงเจตจำนงเสรีของคนอื่น เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาแน่นอนสำหรับผู้ใหญ่ที่คิดว่ารอบคอบแล้ว ในการตัดสินใจ แต่ผู้ได้รับผลกระทบมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ แต่เรื่องมันเกิดก่อนที่ฉันจะตื่นรู้ ทางจิตวิญญาณ แต่ผลกระทบมันรุนแรงจนถึงวันนี้แม้ว่าจิตวิญญาณฉันจะเติบโตและพัฒนาจนวางเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้แล้ว ก็ตามแต่ราคาที่ต้องจ่ายมันสูงมาก เรียกว่า ได้คืนทั้งต้นและดอกแบบทวีคูณเลยทีเดียว มันมาพร้อมกับกระทบที่ความเจ็บปวดกรีดลึกลงจิตใจของคนใกล้ชิด เมื่อก่อนฉันก็รู้สึกเช่นนั้น แต่ปัจจุบันฉันวางอารมณ์ความรู้สึกนี้ได้ แต่คนข้างๆนั้นไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ ฉันเพียงปฏิบัติเป็นตัวอย่าง และแสดงความเห็นอกเห็นใจรับฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความเงียบสงบอยู่ภายในปล่อยให้ทุกคนที่มีส่วน ได้ใช้พื้นที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะเรียนรู้และเยียวยาพวกเขา โดยไม่ถูกกดดันแน่นอนว่าปล่อยให้คนใกล้ชิดได้เลือก และเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของตัวเอง มันคือการแสดงความเคารพที่ลึกซึ้งต่อจิตวิญญาณของพวกเขา เพื่อนๆที่รักการเคารพเจตจำนงเสรีของแต่ละคนเป็นเรื่องที่สำคัญ และมันสำคัญมากๆทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้ายล้วนเป็นบทเรียนที่จิตวิญญาณต้องการเผชิญจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นส่วนหนึ่งของบทเรียน ที่สำคัญสำหรับทั้งฉันและผู้เกี่ยวข้องแม้ว่าผลกระทบจะเจ็บปวดแต่สิ่งเหล่านี้ สามารถนำไปสู่การเติบโตที่ลึกซึ้งมันคือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ที่รักทั้งหลาย เหตุใดเราไม่ควรแทรกแซง soul plan และไทม์ไลน์ของชีวิตผู้อื่นมันมีเหตุสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเคารพในเจตจำนงเสรีของจิตวิญญาณ และความสมดุลของจักรวาลการแทรกแซงเส้นทางของผู้อื่นไม่ว่าด้วยความหวังดีหรือเหตุผลใด อาจเป็นการละเมิดสิทธิ์และขัดขวางโอกาส ในการเรียนรู้และเติบโตของจิตวิญญาณดวงอื่น เพราะจิตวิญญาณ ของแต่ละคนมักเลือกประสบการณ์และบทเรียนก่อนที่จะมาเกิด soul plan เพื่อบรรลุเป้าหมายทางจิตวิญญาณ การเข้าไปกำหนดแทนจึงเท่ากับการรบกวน กระบวนการเรียนรู้นั้นบทเรียนในชีวิตมักถูกออกแบบมาให้เหมาะสม กับพัฒนาการของแต่ละคน ซึ่งบางครั้งอาจดูเหมือนเป็นเรื่องยาก หรือท้าทายการแทรกแซงทำให้เกิดความไม่สมดุลในระบบทั้งหมดหากคนหนึ่งพลาดบทเรียนสำคัญอาจส่งผลต่อไทม์ไลน์ของคนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยดูฉัน และคนใกล้ชิดเป็นตัวอย่าง มันนำไปสู่ผลกระทบทางจิตใจ หรือจิตวิญญาณที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ และความรับผิดชอบต่อผลกระทบนั้นอาจกลับมาสู่ผู้แทรกแซงเอง และฉันได้รับมันแล้ว จะเรียกหนี้กรรมก็ได้หรือพลังงานที่ต้องชดใช้ ในอนาคตก็ถูกต้อง เพื่อนๆที่รักการปล่อยให้ผู้อื่นได้เผชิญหน้ากับเส้นทางของตัวเอง แสดงถึงการไว้วางใจ และเคารพในกระบวนการที่จิตวิญญาณของพวกเขาได้เลือกไว้ แทนที่เราจะเข้าไปแทรกแซงในเส้นทางของผู้อื่นเราสามารถทำได้ด้วยการสนับสนุนให้คำแนะนำหรือและกำลังใจเมื่อถูกขอแต่ไม่ตัดสินใจแทน เป็นผู้รับฟังสร้างพื้นที่ปลอดภัย เพื่อให้เขาสำรวจและตัดสินใจด้วยตัวเอง แสดงความเข้าใจยอมรับว่าเส้นทางของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน และเราไม่มีสิทธิ์กำหนดว่าอะไรดีที่สุดสำหรับใคร การไม่แทรกแซง soul plan และไทม์ไลน์ของชีวิตผู้อื่น เป็นการเคารพในจิตวิญญาณ และการเดินทางเฉพาะตัวของพวกเขานอกจากนี้ ยังช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและ เชื่อมั่นในพลังของจักรวาลที่จัดสรรทุกสิ่งไว้แล้วอย่างสมบูรณ์แบบ ขอกล่าว